หยังคิดฮอดพี่อันหลายติล่ะ คิดฮอดพี่อันหลายพี่อันบ่คิดฮอดเฮาเลยเนาะลูกเนาะ พี่อันใจดำบ่คิดฮอดตีเลยบ่คิดฮอดฟูเลย เอามาเลี้ยงแล้วปล่อยปละละเลยเนาะล่ะเนาะ เอามาเลี้ยงแล้วปล่อยปละละเลยให้ยายเป็นผู้เลี้ยง พี่อันเนี่ยจำไว้เถอะ คันมาคันเขามาคันคันพี่อันมาอย่าเลียนใส่เขาเด้อล่ะเด้ออย่าเลียนไปให้มันอุ้มเด้อ มันเอามาเลี้ยงแล้วมันปล่อยปละละเลยอย่าไปให้มันอุ้มเด้อล่ะด้า ยินบ่ เครียดให้มันโลดเด้อ เครียดให้มันเลยพี่อันนั่นเอามาเลี้ยงแล้วปล่อยปละละเลยบ่มาดูแลเนาะลูกเนาะ บ่ต้องให้อุ้มเลย บ่ต้องให้อุ้มเลย อืมเครียดหลายบ่ เครียดหลายบ่ฟู เครียดให้พี่อันหลายบ่ เอาเฮาเอาบักหลามาเลี้ยงกับไอ้บิวตี้แล้วปล่อยปละละเลยบ่มาดูแลเนี่ยฮะ หืม คันเขามาอย่าให้เขาอุ้มได้หล่ะด้า บ่ต้องให้มันอุ้ม มันบ่ดูแลบ่ต้องให้มันอุ้มเนาะลูกเนาะ